สวัสดีครับน้องๆ เรามาดูข้อนี้กัน โจทย์กำหนดเมทริกซ์ B เมทริกซ์ C แล้วก็เมทริกซ์ X มาให้นะครับ โดยเมทริกซ์ X เนี่ยติดอยู่ในรูปของตัวแปร x y z แล้วก็บอกว่าเมทริกซ์ I เนี่ยเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ เมทริกซ์ A เนี่ยมีมิติสามคูณสาม แล้วก็บอกว่าสองคูณกับเมทริกซ์ A คูณกับเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ และเมทริกซ์ A คูณกับเมทริกซ์ X เท่ากับเมทริกซ์ C ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือผลรวมของตัวแปร x y z เนี่ยมีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ซึ่งน้องลองดูนี่นะครับ น้องจะหาผลบวกของ x y z ได้เนี่ย น้องก็ต้องรู้ค่าของ x รู้ค่าของ y รู้ค่าของ z ก่อน ซึ่งถ้าเกิดน้องรู้เมทริกซ์ x เนี่ย น้องก็จะหา x หา y หา z ได้นะครับ แต่การที่น้องจะหาเมทริกซ์ x ได้เนี่ย น้องจะเห็นว่าเมทริกซ์ C เมทริกซ์ I เมทริกซ์ B เนี่ยเรารู้ แต่เมทริกซ์ A เนี่ยเราไม่รู้ ดังนั้นมันก็คือสองตัวแปรสองสมการนั่นเองนะครับน้อง ซึ่งถ้าเกิดจำนวนตัวแปรกับจำนวนสมการเนี่ยมันเท่ากัน น้องก็มั่นใจได้เลยว่าน้องสามารถแก้สมการเนี่ยหา x ได้ ซึ่งเราสามารถทำได้ดังนี้นะครับ จากสองคูณเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์ เราจะนำ B inverse เข้ามาคูณด้านขวาของทั้งสองข้างของสมการ จะได้เป็น สอง คูณ A คูณ B คูณกับ B inverse เท่ากับ I คูณกับ B inverse ก็จะได้เป็น สอง เอ B คูณ B inverse จะต้องได้อะไรครับ ก็ต้องได้ I นะครับ เท่ากับเมทริกซ์เอกลักษณ์คูณกับเมทริกซ์อะไร ก็ต้องได้เมทริกซ์นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องได้เป็น B inverse ตรงนี้ก็จะได้เป็น สอง A คูณ I ก็ต้องได้อะไรครับ ก็ต้องได้ A นะครับ เท่ากับ B inverse นำหนึ่งส่วนสองมาคูณทั้งสองข้างของสมการ หนึ่งส่วนสองตัดสองตรงนี้ได้ ก็จะเหลือเป็น A เท่ากับ หนึ่งส่วนสองคูณฝั่งนี้ก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง B inverse ดังนั้นเราจะนำ A ในสมการนี้ เข้ามาแทน A ในสมการนี้นะครับ จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง B inverse คูณ x เท่ากับ C ซึ่งน้องเห็นได้ว่า A มันหายไปแล้วนะครับ แล้วเราก็จะนำสองมาคูณทั้งสองข้างของสมการนี้นะครับ สองตัดสองตรงนี้ได้ จะได้เป็น B inverse คูณกับ x เท่ากับสองคูณข้างนี้ก็จะได้ สอง ซี ทีนี้ปั๊บเราก็จะนำ b มาคูณทางด้านซ้ายของทั้งสองข้างของสมการนี้ จะได้เป็น b คูณกับ b inverse คูณกับ x เท่ากับ b คูณกับสองคูณกับ c ซึ่ง b คูณกับ b inverse เนี่ยจะได้เป็น i นะครับ เพราะฉะนั้นบรรทัดใหม่จะได้เป็น i คูณกับ x เท่ากับ b คูณกับสองคูณกับ c i คูณกับ x ก็ต้องได้ x นะครับ ก็จะได้เป็น x เท่ากับ b คูณกับ สอง c ซึ่งการทำส่วนนี้ต่อได้เนี่ยน้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า ค่าของตัว d คูณกับเมทริกซ์ A คูณกับเมทริกซ์ B จะเท่ากับ ab คูณกันก่อนแล้วค่อยคูณ d หรือว่า d คูณกับ a ก่อนแล้วค่อยคูณ b หรือว่า d คูณกับ b ก่อนแล้วค่อยคูณ a ดังนั้นส่วนนี้พี่สามารถเขียนใหม่ได้เป็น x เท่ากับ สอง คูณกับผลคูณของ บี ซี ซึ่งโจทย์ก็ให้เมทริกซ์ B กับเมทริกซ์ C มาแล้ว ดังนั้นเราจะเขียนใหม่ได้เป็น ซึ่งเมทริกซ์สองอันนี้นะครับ น้องสามารถคูณกันได้ดังนี้ เมทริกซ์นี้มีมิติเป็น สามคูณสาม เมทริกซ์นี้มีมิติเป็น สามคูณหนึ่ง ดังนั้นผลคูณจะมีมิติเป็น สามคูณหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเขียนได้ดังนี้ ตำแหน่งของตัวนี้ก็คือ แถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่ง เกิดจากการเอาแถวที่หนึ่งของตัวหน้า คูณกับหลักที่หนึ่งของตัวหลัง ซึ่งทำได้ดังนี้ หนึ่งลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง นำมาคูณกันแบบเรียงตัว ตรงนี้หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ลบหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ นำผลคูณมาบวกกัน จะได้เป็นหนึ่ง ดังนั้นค่าตรงตำแหน่งนี้ก็จะมีค่าเป็นหนึ่ง เรามาหาตรงตำแหน่งนี้กันต่อ ตำแหน่งมันคือแถวที่สองหลักที่หนึ่ง เกิดมาจากการเอาแถวที่สองของตัวหน้า มาคูณกับหลักที่หนึ่งของตัวหลัง ซึ่งทำได้ดังนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง คูณกันแบบเรียงตัว ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณสองได้สี่ นำผลคูณมาบวกกัน มีค่าเท่ากับสี่ ดังนั้นที่ตำแหน่งนี้จะมีค่าเป็นสี่ อ่าเรามาหาตรงตำแหน่งสุดท้ายกัน ตำแหน่งนี้มันอยู่แถวที่สามหลักที่หนึ่ง มันก็เกิดมาจากการเอาแถวที่สามของตัวหน้า มาคูณกับหลักที่หนึ่งของตัวหลัง ซึ่งทำได้ดังนี้นะครับน้อง สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง คูณแบบเรียงตัว สามคูณหนึ่งได้สาม ศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งคูณสองได้สอง นำผลคูณมาบวกกัน ได้เป็นห้า ดังนั้นตรงนี้เป็นห้านะครับ ดังนั้นตรงนี้ น้องเขียนใหม่ได้เป็นสองคูณกับเมทริกซ์นี้นะครับ หนึ่ง สี่ ห้า อ่าน้องจะได้เมทริกซ์ x เป็น เอาสองเข้ามาคูณหนึ่งได้ สอง เอาสองเข้ามาคูณสี่ได้แปดเอาสองเข้ามาคูณห้าได้สิบ ก็จะได้เป็นเมทริกซ์นี้นะครับ แล้วจากโจทย์บอกว่าเมทริกซ์ x ก็คือเมทริกซ์ x y z ดังนั้นน้องจะได้ x เป็นสองนะครับ ได้ y เป็นแปด แล้วก็ได้ z เป็นสิบ ซึ่งโจทย์ถามหา x บวก y บวก z ใช่ไหมครับ เราก็จะได้เป็นสองบวกแปดบวกสิบ ซึ่งมีค่าเท่ากับยี่สิบ อ่าเรากลับไปดูที่ตัวเลือกกัน น้องก็จะพบว่ามันตรงกับตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นตอบข้อหนึ่งโอเคนะครับ